ชาวบ้านเขตประเวศร้องเรียนเรื่องการก่อสร้างถนนเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์หรือเป็นการเพิ่มทุกข์ให้กับประชาชนวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชลสิทธิ์ชานุชิตอายุ สี่สิบแปด ปีได้ร้องเรียนผ่านสื่อสำนักบรรณาธิการข่าวสังคมตำรวจว่าสำนักงานเขตประเวศได้ทำการก่อสร้างถนนเพื่อลดปัญหาน้ำท่วมโดยไม่ได้ทำประชาพิจารณ์หรือถามความเห็นของชุมชนในพื้นที่ทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนและเวลากลางคืนก็ไม่มีสัญญาณไฟหรือไฟส่องสว่างอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้โดยนายชลสิทธิ์เล่าว่าสำนักงานเขตประเวศได้มาปรับปรุงท่อระบายน้ำโดยการยกระดับท่อระบายน้ำให้สูงขึ้นและจะก่อสร้างถนนให้อยู่ในระดับเดียวกันกับท่อระบายน้ำนั้นซึ่งถ้าสร้างเสร็จจะทำให้ถนนอยู่ระดับเดียวกับบ้านเรือนหรือบางหลังอาจจะต่ำกว่าถนนเกรงว่าอนาคตจากเดิมน้ำแค่ท่วมผิวถนนกลับกลายเป็นมาท่วมบ้านแทนสำนักงานเขตก็ไม่ทำประชาพิจารณ์หรือสอบถามจากชุมชนและไม่มีป้ายงบประมาณในการก่อสร้างหรือวันที่เสร็จสิ้นในการก่อสร้างที่ชัดเจนซึ่งนายชลสิทธิ์และประชาชนบางส่วนได้ทำหนังสือสอบถามไปยังสำนักงานเขตประเวศแต่ไร้วี่แววในการชี้แจง
เนื่องด้วยนะครับสำนักงานเขตประเวศนะครับได้มาปรับปรุงท่อระบายน้ำเนี่ยครับแล้วก็จะยกถนนเนี่ยครับสูงระดับประมาณนี้ครับระดับหัวเกือบหัวเข่ามาครับนะแล้วผมว่าในอนาคตเนี่ย ผมว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วมันสูงใกล้เคียงกับระดับพื้นบ้านชั้นหนึ่งผมเลยเนี่ยครับคือสิ่งที่สำนักงานเขตทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีครับนะแต่การที่ยกถนนสูงระดับขนาดนี้เนี่ยครับนะมันจะทำให้เกิดความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยครับที่อยู่ตามริมทางหรือเปล่านะครับผมก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ว่าทำไมสำนักงานเขตประเวศเนี่ยครับไม่ยอมมาทำประชาวิจารณ์ไม่ยอมมาคุยกับประชาชนผมโทรไปหลายรอบทำหนังสือก็แล้วนะท่านก็ยังนิ่งเฉยอยู่นะท่านบอกว่าจะทำตาม นะตามแบบที่ได้กำหนดไว้กลัวนะผู้รับเหมาเนี่ยครับจะมีการฟ้องแต่ผมว่าในอนาคตเนี่ยครับประชาชนเนี่ยครับจะได้รับการสูญเสียเนี่ยครับมากกว่าที่สำนักงานเขตจะเล็งเห็นนะครับเพราะว่าผมต้องอยู่นะครับตรงนี้จนถึงผมสิ้นชีวิตไขหรืออยู่จนตลอดชีวิตของผมนะครับคือในความจริงแล้วนะครับพื้นที่ถนนแห่งนี้เนี่ยครับมันก็นะได้รับผลกระทบน้ำท่วมเนี่ยครับไม่ได้มากมายปีละไม่กี่ครั้งเองนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ระบายเนี่ยไม่ทันนะแล้วที่มันระบายไม่ทันเพราะมีท่อหักบางจุดนะครับทำไมสำนักงานเขตประเวศนะครับไม่ไป ซ่อมเฉพาะจุดที่มันหักทำไมต้องดำเนินการให้เสียงบประมาณมากมายขนาดนี้นะครับแล้วการสร้างถนนสูงขนาดนี้ครับผมว่ามันได้รับผลกระทบเนี่ยครับต่อผู้อยู่อาศัยนะครับตรงเนี้ยการที่สำนักงานเขตประเวศทำเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่ามันดีแต่ผมว่ามันลดระดับ ความสูงของถนนเนี่ยครับลดต่ำลงไปนิดได้ไหมนะเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีในอนาคตเนี่ยครับจะได้ไม่ต้องกังวลคือฝนตกมาเนี่ยครับหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงเนี่ยครับน้ำมันก็ขังอยู่บนผิวถนนเมื่ออยู่บนผิวถนนเนี่ยครับเวลารถวิ่งเนี่ยครับรถวิ่งเร็วมันก็เพิ่มเข้าสู่บ้านผมแน่นอนอันนี้ผมเล็งเห็นผลได้เลยนะครับว่ามันเป็นเช่นนั้นแน่นอนผมอยากให้สำนักงานเขตประเวศนะครับหยุดดำเนินการชั่วคราวแล้วมาคุยกับชาวบ้านนะว่าจะลดหรือต้องการถนนขนาดไหนสูงแค่ไหนมีความต้องการแบบไหนนะครับอยากให้สำนักงานเขตประเวศนะครับมาจับมือคุยกับประชาชนนะไม่ได้เฉยเมยลักษณะเลยครับปล่อยไปตามอำเภอใจนะตามนะที่ท่านทำทุกวันนี้ นะผมรู้ว่าท่านไม่ได้มีบ้านอยู่ตรงนี้ท่านไม่ได้รับความเดือดร้อนนะแต่ผมตรงนี้ผมมาซื้อบ้านอยู่ตรงนี้นะครับผมต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีนะผมก็ไม่คิดว่าถนนแห่งนี้นะครับนะเป็นเพียงแค่ทางเข้าหมู่บ้านผมเนี่ยครับนะแล้วท่านมาทำถนนใหญ่โตมโหฬารสูงขนาดนี้นะครับมันถูกต้องเหมาะสมกับงบประมาณหรือไม่นะปกตินะครับตรงพื้นที่ถนนตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ของนิติบุคคลของหมู่บ้านผมแต่บังเอิญนะครับนะเจ้าของโครงการได้มีการยกพื้นที่ให้เป็นสาธารณะนะครับเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าสำนักงานเขตประเวศมีความคิดเห็นอย่างไรนะผมไม่ได้ว่าหน่วยงานว่าทำไม่ดีนะนะผมแค่อยากให้สำนักงานเขตประเวศนะมาคุยกับประชาชนว่าจะมีแนวทางแก้ปัญหาอย่างไรแล้วอยู่ดีนะครับผมก็ต้องทำพื้นบ้านเนี่ยครับให้สูงเท่าถนนเนี่ยครับมันใช่เหตุที่ผมต้องทำหรือไม่นะมันเป็นสิ่งที่ผมจะต้องมาเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มหรือไม่วันดีคืนดีนะครับท่านมาทำถนนสูงผมต้องปรับพื้นที่ลานจอดรถให้สูงเท่าถนนหรือสูงกว่าถนนเนี่ยครับ มันใช่เป็นสิ่งที่ผมต้องทำหรือไม่ผมก็อยู่อย่างปกติสุขนะวันดีคืนดีสำนักงานเขตประเวศเนี่ยครับเข้ามาทำโครงการเนี่ยครับโดยที่ไม่ได้ทำประชาวิจารณ์ไม่ได้ไม่ได้มาสอบถามความคิดเห็นของประชาชนวันที่เข้ามาเดินดูตรวจสอบเนี่ยครับเราคิดว่าเขาจะลอกทำท่อเฉยๆไม่คิดว่าจะทำถนนขนาดนี้สูงขนาดนี้ไม่ได้เคยสอบถามประชาชนเลยครับว่ามีความต้องการหรือเปล่าทำเลยครับนะทำตามอำเภอใจเลยนะไม่สอบถามผมเลยไม่ได้สอบถามคนที่อยู่ใกล้เคียงเลยว่าการทำพื้นที่ถนนสูงขนาดนี้ประชาชนจะได้รับผลกระทบหรือไม่เนี่ยครับผมก็อยากจะวิงวอนให้สำนักงานเขตนะจัดประชาคมนะเข้ามาคุยกับประชาชนนะว่าเขามีความต้องการหรือไม่นะผมอยากให้สำนักงานเขตประเวศเข้ามาดูแลสาธารณสุขดิบประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสิ่งเหล่านี้นะผมวิงวอนไปยังผู้อำนวยอำนวยการเขตสำนักงานประเวศหรือวิงวอนไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครคุณชัชชาตินะฮะนะท่านบอกว่าจะมาแก้ปัญหาน้ำท่วมนะของกรุงเทพมหานครไม่เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชนตอนนี้นะครับสำนักงานเขตนะซึ่งเป็นหน่วยงานย่อยของกรุงเทพมหานครได้ดำเนินการสร้างถนนสูงขนาดนี้แล้วจะรับประกันได้ยังไงว่าตึกข้างทางบ้านข้างทางจะไม่ได้รับผลกระทบ เกิดจากการน้ำท่วมในวันข้างหน้านะครับอันนี้ผมขอวิงวอนไปยังผู้อำนวยการสำนักงานเขตประเวศและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้วยครับ
ก็รู้สึกกังวลค่ะในฐานะผู้อยู่อาศัยที่อยู่ริมถนนที่กำลังมีการก่อสร้างเนี่ยนะคะเพราะว่าแต่เดิมเนี่ย เออเราก็เข้าใจว่าทางเขตเนี่ยมาทำการปรับปรุงท่อระบายน้ำต้องการขุด แล้วก็วางท่อระบายน้ำใหม่ซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่เราเห็นด้วยว่ามีการเอ่อทำแต่ว่าส่วนที่เราไม่เข้าใจและงงมากก็คือว่าทำไมถึงจะต้องปรับพื้นผิวถนนให้สูงขนาดนี้จากระดับตรงนี้ที่เคยได้สอบถามกับ เอ่อเจ้าหน้าที่ที่มาเอ่อคนงานก่อสร้างที่มาทำงานตรงจุดนี้ณณวันนั้นน่ะเขาบอกว่าเมื่อจับระดับแล้วเนี่ยจะห่างกับพื้นบ้านเราเนี่ยต่ำลงมาแค่แปดเซนติเมตรซึ่ง แปดเซนติเมตรนี่คือถ้าน้ำท่วมหรือฝนตกนิดเดียวรถวิ่งนี่คือยังไงน้ำก็จะเข้าเข้าที่ประตูเราเลยค่ะ คือยังไงก็น่าจะเข้าภายในบ้านแน่นอนซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องทำถนนขนาดนี้ทำให้มีความเดือดร้อนต่อผู้ที่อยู่อาศัยในบริเวณสองข้างทางเอออย่างที่บอกค่ะว่าสงสัยมากว่าอันนี้สามารถจะปรับให้มันเตี้ยกว่านี้ได้ไหมหรืออย่างน้อยก็มีการอย่างที่เออท่านอื่นสงสัยคืออยากให้มาคุยกันก่อนอยากให้มาเออพูดคุยกันจะได้มีการสอบถามเหตุผลว่าทำไมถึงต้องทำสูงขนาดนี้สามารถลดแบบได้ไหมเปลี่ยนได้ไหมเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณแผ่นดินด้วยอย่างหนึ่งแล้วก็เพื่อให้ไม่เดือดร้อนต่อประชาชนที่อาศัยอยู่สองข้างทางค่ะ
นอกจากไม่ทำประชาพิจารณ์แล้ว ยังมีหนังสือถึงเจ้าของบ้านหรือผู้พักอาศัย ให้นำสายไฟที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาเอง เนื่องจากก่อนหน้านี้ โครงการหมู่บ้านได้ออกแบบเดินสายไฟใต้ดินเข้าสู่ตัวอาคาร ตั้งแต่เริ่มโครงการก่อสร้างบ้านพักอาศัยในครั้งแรก
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วงต้นเดือน ต้นเดือนหรือกลางเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็คือเดือนที่แล้วเนี่ยอยู่ๆก็มีจดหมายมาจากเขตจากสำนักงานเขตเลยบอกว่าเออเนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการซึ่งมีสายไฟฟ้าอยู่อยู่ในชั้นใต้ดินตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่ที่เรามาซื้อตึกนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วอยู่ๆก็มาบอกว่าเออเขาขุดเจอสายไฟใต้ดินแล้วทำให้สายสายไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยทำให้มีความอันตรายต่อในการก่อสร้างแล้วก็จะทำให้มีปัญหาเพราะฉะนั้นคือทำหนังสือถึงเรียนท่านเจ้าของอาคารขอให้ ได้ไปจัดจัดทำยกสายไฟขึ้น ภายในสามสิบวันซึ่ง ก็งงมากว่าประชาชนนะคะจะให้ไปเอาสายไฟขึ้นได้ยังไงสายไฟนี้ไม่ใช่ของ ไม่ใช่ของหลวงเหรอคะก็คือถึงมันจะอยู่ใต้ดินมันก็ควรจะเป็นของหลวงทำไมถึงต้องให้เจ้าของอาคารเป็นผู้นำสายไฟขึ้นอันนี้ก็เป็นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดมามาก่อนหน้านี้แต่สุดท้ายอ่ะเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจัดการแต่ว่าโครงการจะเสร็จช้าลงนะอ่ะบอกมาแบบนี้แต่ว่าเราก็ เราก็งงไปแล้วรอบนึงค่ะ ให้ลูกให้ประชาชนประชาชนเอาสายไฟขึ้น อืมเป็นประมาณนี้
นอกจากนี้กลางคืนก็ไม่มีสัญญาณไฟบ่งบอกว่าเป็นเขตก่อสร้างและยังไม่มีไฟส่องสว่างให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเห็นแนวก่อสร้างได้อย่างชัดเจนทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเป็นอย่างมาก
นะมืดมากเลยนะครับถ้าใครขับขี่ไม่ระมัดระวังนะครับเกิดอุบัติเหตุได้โดยง่ายเลยนะครับนะก็คือตอนนี้ถนนช่องจราจรก็เหลือแคบนิดเดียวนะระหว่างการก่อสร้างนะครับซึ่งไม่มีป้ายบอกเตือนก่อนล่วงหน้าหรือจะจะทำให้เกิดความปลอดภัยในการใช้สัญจร นะไม่มีความปลอดภัยเลยครับดูครับมืด นะนี่คือสิ่งที่นะที่เรียกว่าหน่วยงานราชการนะครับนะอยากให้มาดูแลนะให้เรียบร้อยนะฮะนะเกิดอุบัติเหตุมาแล้วนะครับรับผิดชอบไม่ไหวนะครับ นะ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับขับมาลบ รถรถหลบกันเนี่ยครับอาจเฉียวชนตกหลุมบ่อชนนะฮะเนี่ยครับที่เรียกว่าบ่อพักได้เลยนะครับ นะนี่คือ นะครับในยามค่ำคืนนะฮะไม่มีแสงไฟเลยนะมีบนถนนกับนะแสงไฟของรถยนต์อย่างเดียวเลยครับนี่ฮะตรงนี้เป็นตอนลงสะพานนะครับลงมานี่เจอเลยครับทางโค้งด้วยครับนี่ครับนะไม่ถ้าไม่มีใครรู้เนี่ยครับเห็นชัดเจนเลยครับนี่ฮะ นะชนได้เลยนะครับเกิดอุบัติเหตุครับนี่คือการเขาเรียกความไม่รอบคอบนะไม่ safety อะไรเลยครับ นะเอามากันไม่ได้บอกอะไรเลยครับนี่คือไม่มีความระมัดระวังให้กับประชาชนในยามค่ำคืนเลยครับนะนี่คือสำนักงานนะฮะสำนักงานเขตนะครับสำนักงานเขตประเวศครับมาดูแลหน่อยนะครับไม่ใช่มาทำโครงการแล้วใช้งบประมาณแล้วแต่นะทำภารกิจเสร็จแล้วแต่ความทุกข์ร้อนอยู่กับประชาชนนะครับไม่ถูกต้องนะฮะนะครับถ้าประชาชน
จากการสอบถามจากชาวบ้านในพื้นที่เรื่องปัญหาน้ำท่วมผิวถนนนั้นซึ่งชาวบ้านตอบกับสื่อว่าจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ที่ขนาดของท่อระบายน้ำแต่อยู่ที่การชำรุดของท่อระบายน้ำที่ทรุดตัวซึ่งขุดลอกท่อและซ่อมแซมท่อก็น่าจะเพียงพออยากให้หน่วยงานทุกฝ่ายที่รับผิดชอบรวมไปถึงนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้ช่วยเข้ามาตรวจสอบแก้ไขปัญหาและไขข้อข้องใจให้กับประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้ด้วย